สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พี่ชายแตงโม เปิดใจ พี่ชายแตงโมเปิดใจ หลังทนายตั้มบอกโดนเท ก่อนหน้านี้ทนายความชื่อดัง ทนายตั้มได้เปิดตัวต่อยดายศ พี่ชายของแตงโม เป็นแนวร่วมตามหาความจริงในคดีนี้ แม้ทางคุณแม่จะไม่ติดใจเรื่องสาเหตุการจากไปของลูกสาวแล้ว แต่ต่อมาทนายตั้มกลับโพสต์ว่าโดนเทแล้ว เข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำ แต่จะขอสู้เพื่อหาความจริงต่อไป งานนี้หลายคนเลยจับตาที่พี่ชายของแตงโมนิดาว่าเหตุใดจึงเปลี่ยนใจถอดใจจากเรื่องนี้แล้วหรือเปล่า ล่าสุดต่อยดายศออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ผมไม่เคยบอกว่าถอย ยังทำเพื่อน้องเต็มที่ตามที่มีกฎหมายรองรับให้ทำได้ ผมยังคงมีความหวังในกระบวนการยุติธรรม ผมยังเชื่อในกฎแห่งกรรม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและช่วยเหลือส่งข้อมูลให้ตำรวจต่อไป ขอบคุณทุกคนจากใจครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ